ต้องเปิดแผนที่
นั่นแหละนั่นแหละ บอสมีลูกน้องเนี่ย
เพื่อนจะมันดึง ความลับกับความลับกับ
วับวับหมอหมอ โอ้โหลูกน้องอย่างเยอะเลย
มีลูกน้องเลย
โอ้ โหสุดยอดเลย
เฮ้ยเต่าเต่าเต่า มีลูกน้องด้วย
โอ้ยโดนรวบโดนรวบ
ไปไหนล่ะ ไอ้นี่เดี๋ยวหมอตาย
วับกลับก่อน
นี่มันนี่ บอกลูกน้อง ลูกน้องมันดอกเลือด
โอ้ยโอ้ย โอ้ยรอลูกน้องมา บอสก่อน บอส โอ้ยล่วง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  โอ้โหลูกน้องอย่างเยอะเลย
มีลูกน้องครับ
ตีอยู่ตีอยู่ โอ้ยจะตายจะตาย
ลูกน้องพอดอกเลือด
อืมมันโหดตรงลูกน้องเลย โอ้ยโอ้ยปอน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 วับเลย โอ้
หันดูลูกน้องว่า
โดนหลบบอส ลูกน้องมา
จะถามหันลูกน้องว่า หันดูลูกน้อง
กูดูอยู่เนี่ย
เป็นลูกกระตาเนี่ย ตายมันตายแล้ว เอาเยี่ยหมอตาย
อ้าว
เดี๋ยวให้ดูน้อง
ลูกน้องกู
พยายามอย่าเลื่อนรถทำ
เดี๋ยว กูขอกูขอวิ่งหนีก่อน
วามาหากู วามาหากู พาไปไหน
ไม่มียาวาร์ปโอ้โห
เอาไป พวกบอสตัวนี้ก็หลบง่ายครับ
กูหมดเลยไปดูนี่อยู่
ดูอะไร
กูจะกดวาร์ปไปหามันไง ยาวาร์ปกูไม่มีกูโดนบอสโฉบไปแดกก่อน
อ๋ออ๋อ
ตายนะ เรียบร้อยตาย ของ drop อยู่ไหนวะ
ก็มาเลยอ่ะ ตายตายอ่ะ
Easy